ที่จับปู บ่ให้ปูหนีบมือ นี่ จับด้านหลัง จับด้านหลังกระดอง จับแบบนี้ ปูสิบ่หนีบแบบนี้แบบนี้ อย่าจับข้างหน้ามันจับข้างหลัง จับแบบนี้ จับแบบนี้มันจะไม่หนีบ ปูกล้ามโค้ง แต่นี่มันบ่โค้ง นี่ จับตัวใหญ่ๆก็จับจั่งซี้มันก็หนีบบ่ได้